ไม่ฟังข้าวหลามเอ้ยบอสัน ไม่รู้จะไปทางไหนหาทางจะไปไปอุตส่าห์ตั้งทางขวางเดี๋ยวหาที่นั่งก่อนไม่ได้เอาศาสตร์มาด้วย เดินหาที่นั่งอยู่เนี่ย ชีวิต เฮ้ยมองได้กระแดดมองได้กระแดด ทำทาทำทาแดด เฮ้ยมีคืนบ่ มีคืนไป มองโอ้ยมันไม่ได้ใส่กางเกงสีขาวมาหาที่นั่งไม่เจอใส่ใส่กางเกงสีขาวมาเนี่ย ใส่กางเกงสีขาวมามันไม่มีที่จะ ไม่ได้เอานี่มาด้วย คือมา survey ดูเฉยๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่อ่านก่อน เออพี่สดใสจ๋าขอบคุณมากนะพี่สดใสจ๋า จะนั่งรองเท้ารองเท้าไม่ได้ซัก เด้อมาสั่นนั่งตรงนี้อ่ะ อ่าเอา เอาเสื้อแดงมาสั่นเออผมเมาข้าง ถ้าแม่เข้าไปดูผมมีเซอร์ไพรส์ด้วยโอ้ยมีเซอร์ไพรส์ด้วยข้าวหลาม ข้าวหลาม ไอ้ไอ้ที่ที่พี่หมอยที่หมอยไอ้ไอ้พี่หมอยพูดอ่ะเออเข้าใจป่าวว่าสั่นไม่ต้องซีเรียสเด้อว่าสั่นเรื่องไอ้เรื่องคนแนบ ข้าวหลามน่ะไม่เป็นไรเด้อลูกเด้อ ไม่มีใครกล้าแนบเด้ออยู่บ้านแม่เด้อไม่ต้องไอ้น้อยใจเด้อแม่จะบอกให้เด้อ ใครกล้าว่าข้าวหลามแม่เนี่ยเดี๋ยวไม่ได้เด้อ เบิร์ดเลยเบิร์ดก็โหลเลยเบิร์ดเลยเบิร์ดเลยเบิร์ดเลยเนี่ยเออไม่ต้องอันนี้เด้อว่าสั่นข้าวหลามจ๋า เดี๋ยวแม่ไปเดี๋ยวแม่เข้าไปดูให้ใครกล้าว่าลูกชายคนเนี้ย ไหนไหนโอ้ยข้าวหลาม <laughs> ข้าวหลามเอ้ย แหมเซอร์ไพรส์มากเลยข้าวหลามแหม อ๋อ อ๋อ มานี่เล่นไปมันเล่นไปนี่เร็วสั่น อ่ะแม่เห็นแล้วแม่เห็นแล้วแม่เห็นแล้วคือแล้ว <laughs> อ่าโอเคนะวสันนะ อืม แหม ขอบคุณมากๆนะที่เป็นกำลังใจให้แม่เสมอมาเด้อวสันนะคะเนาะนะคะไม่ต้องอันนี้นะ เอาเซอร์ไพรส์มาก ปามป้ามเอาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากวสันดูสภาพฉันเพิ่งตื่นนอน <laughs> เอา ขอบคุณนะขอบคุณเด้อวสันเปิดทางขวาง ว้าวสันไอดาดาสันสุนิต้าใช่ไหมสุนิต้าไหมไฮโอ้ยตัวนี้อ่าจ้า namaste thank you thank you so much thank you my friend นะคะ ขอบคุณมากเด้อวสันผมร่วงแบบนั้นแม่ไม่ว่าผมอะไรผมร่วงร่วงไงร่วงหรือร่วง ไม่ไม่ไม่ namaste thank you thank you so much thank you my friend เด้อวสันโอ้เด้อเออขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณนะวสันนะอ่า hello จ้าวสันอ่ายังไงล่ะเดี๋ยวเด้อวสันเพื่อนฉันมาใหม่อีกแล้ว แต่ฉันจะปักหมุดไม่เป็นแล้วคนนี้ทำไงจะปักหมุดเป็นวะเนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันดูก่อนจ้า thank you thank you so much thank you เอาขาตั้งสั่นมากโอ้ยไม่ได้เอาขาตั้งยาวมากพี่น้องเอ้ยชีวิตฉันจะเอาขาตั้งสัตว์โซ่คัสวสันน่ารักขอบคุณมากมากจ้าขอบคุณเด้อวสัน <laughs> เจอก็อย่าย่องฉันหลายฉันก็อายเป็นเหมือนกัน beautiful วสันเฮ้ย thank you so much thank you <laughs> จุ๊บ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  <laughs> โอ้ยเด้อขอบคุณมากๆนะ ขอบคุณนะคะอุ้ยขนาดฉันฉันขนาดฉันตั้งแบบไอเนี่ยเธอก็มาสั่งผมกลับมาห้องประมาณตีห้าที่เธอขอฉันไปใช่ป่ะเมื่อคืนนี้ใช่ป่ะทำไมกลับค่ำจังเลยอ่ะเออวสัน love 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 เด้อสันสุนิสุนิต้าอนุสรณ์สัน hi hello my you thank you เออ <laughs> ขอบคุณนะ ขอบคุณเด้อที่เข้าไปให้กำลังใจนะ ขอบคุณมากเด้อวสันนะคะเนาะขอบคุณนะที่เป็นกำลังใจให้พี่นีเด้อไม่ได้เอาขาตั้งยาวมา ขี่มอไซค์มาไม่ได้เอาขาตั้งยาวมา ปกติเอาขาตั้งยาวมาคือออกมาจากบ้านคือเอาโทรศัพท์มาแล้วก็ขาตั้งสั้นแล้วก็ออกมาเลย โอ้ thank you thank you so much thank you โอ้ยตัวนี้มันไม่มีเครื่องแปลทำไมตัวนี้มันไม่แปลให้ฉันเลยเนี่ยโอ้ยฉันไม่ได้เข้าอ๋อหรือเฮ้ยลืมเปิดแปลภาษาไหมเนี่ยตัวนี้เนี่ย ในช่องพี่นีลืมไม่แน่เลยแต่ว่าดอก